เดินทางไปเอาผึ้งออกนะครับ แม่บ้านผมหน้าสดมานี่เป็นไงสวยด้วยไงไม่ต้องพึ่งแป้งนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้าน คนที่แจ้งมาห้าผึ้งออกนะครับ เดี๋ยวไปดูผึ้งกัน ไปดูผึ้งกันครับ อยู่นานยังครับ
ประมาณ4 วันค่ะ
เพิ่งมาเห็นหรือว่า
พอดีไปต่างจังหวัดมา4 วันแล้วคือมีเลยเพราะตอนไปมันยังไม่มี
อ๋อ
ในห้องน้ำนู้น
ในห้องน้ำครับ
ใช่พี่เปิดไฟไหมถ้าเปิดไว้มันจะหึ่งๆอ่ะ
ไม่ถึงไม่เป็นไรเอาไหนไป
ไฟตรงนี้อยู่บนหัวพี่ซ้ายมือไอ้ผึ้งอ่ะ
อ๋อนู่นเหรอหน่อยเดียว
ใช่ อันเอาหน่อยเดียวพี่
มีนิดเดียวไม่เยอะ
ฮะบ้านนี้เคยจับไม่ได้ พี่ถ้าเปิดไฟทางนี้นะ
นี่นะครับ มาเอาผึ้งออกให้นะครับ
เปิดไฟไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง เดี๋ยวจับออกไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวหานางพญาก่อน เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์กันครับ ตอนนี้ผมก็ได้นางพญามาแล้วนะครับ อันนี้รังก็มีแค่ เพิ่งจะเกาะนะครับ มีแค่2เชิงนะครับ เดี๋ยวเอานางพญาใส่ถุงแล้วก็ ผึ้งงานใส่ถุงนะครับ ไปทีเดียวเลย โอเคครับขอจับก่อนครับ ใส่ถุงปุ๋ยนะครับ
หน้าหอเขาก็จะเข้าไปในถุงปุ๋ย
แม่บ้านยืนถ่ายตรงนี้แหละ
กินข้าวหูหนู
นี่ครับนางพญาใส่ถุงแล้ว
ต้องใช้ใบไม้ไหม
ไม่ต้องครับ ที่เหลือเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง นางพญาอยู่ในถุงแล้วมั้ง
อือฮึ หนูว่าน่าจะบินอยู่ประมาณ100 ตัว
ไม่ถึงหรอก
น่าจะถึงออกข้างนอกด้วย
ปิดไฟ
ปิด